อี พี นี้เราจะไปเที่ยวปากเกร็ดกันไปบริจาคของแล้วก็กินของอร่อยๆมิชลินสตาร์แล้วก็ไปแวะร้านกาแฟอร่อยๆด้วย
มาร้านกาแฟที่ปากเกร็ด มาร้านกาแฟที่ปากเกร็ดนะคะ ซื้อกาแฟเติมพลังนิดนึง ได้
ร้านนี้จะว่าลับไหมอยู่ตรงหมู่บ้านกฤษดานครค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ร้านสวยเลย ที่สำคัญบราวนี่ก็คือเป็นอาหารหลักของบ้านเราทุกครั้งที่ไปร้านกาแฟ
อร่อยไหมอร่อยไหม
ตรงนี้เป็นมุมหน้าห้องน้ำนะ แต่ถ่ายรูปได้หลายช็อตเลย ระหว่างรอลูกไปสั่งบราวนี่ อย่าให้ว่างค่ะ ถ่าย โอ โอ ที ดี กันสักนิดนึง แม่หายไปนานเริ่มมีคนมากดดันละ สุดท้ายก็ออกมาตามแม่จนได้ จากร้านกาแฟก็ขับรถไปอีกประมาณ สิบ นาทีก็ถึงสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ด ที่นี่จะไม่ได้อนุญาตให้เข้าไปเจอเด็กๆนะคะ แต่สามารถฝากของไว้ที่เจ้าหน้าที่
ถุงขยะ
เปิดให้เข้ามาบริจาคได้ทุกวันโดยที่ไม่ต้องนัดล่วงหน้า ของที่จะบริจาคก็สามารถดูได้ที่หน้าเพจของทางสถานสงเคราะห์ได้เลยนะคะ สิ่งของที่บริจาคในครั้งนี้เราก็ได้รวบรวมทุนนะคะจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่มาร่วมกันบริจาคขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กิจกรรมวันนี้ยังไม่หมด ไหนๆเราก็มาถึงปากเกร็ดแล้ว ก็จะต้องขอแวะชิมร้านเด็ดร้านดังกันสักหน่อย ร้านที่เราแวะทานมื้อเที่ยงก็คือฮงเส็งโภชนานั่นเอง ร้านนี้ก็คือมิชลินสตาร์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึง สองพันยี่สิบห้า เลยค่ะ ระหว่างรออาหารก็ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาไปก่อน มาแล้วค่ะอาหาร ถ่ายไม่ค่อยจะทันเพราะว่ามาปุ๊บก็คือตักปั๊บ ได้เท่านี้เลยจริงๆ จากร้านฮงเส็งโภชนาเดินไปนิดเดียวก็ถึงท่าเรือที่จะข้ามฟากไปเกาะเกร็ดแล้วค่ะ
ไปท่าเรือจ้า
ระหว่างรอเรือก็ลุ้นไปกลัวเด็กๆจะตกน้ำซะเหลือเกิน
เสียงเรือไงลูก
ในที่สุดก็ได้ขึ้นเรือแล้ว
เรือยังไม่ออกเลยคุณพี่
ถึงแล้วค่ะท่าเรือครูทิว ถึงแล้วก็ต้องเสียเงินซื้อของเล่นกันก่อนเลย มาแวะทำกิจกรรมระบายสีเพ้นท์ต่างๆที่ Moon Smile Studio กัน จะมีเมนูให้เลือกว่าจะทำอะไรราคาเขียนไว้อย่างชัดเจนค่ะ เราพาเด็กๆขึ้นไปเพ้นท์ข้างบนนะคะ บรรยากาศดีมีลมโกรกไม่ร้อนเลยค่ะ
ฮะน่าจะใช่นะ
เด็กๆเพ้นท์กันคนละชิ้นสองชิ้น แล้วก็มีรอยลูกปัดทำสร้อยข้อมือด้วย เราใช้เวลาอยู่กันที่สตูดิโอนี้นานพอสมควรเลย พ่อๆถึงกับต้องไปนวดรอ เสร็จจากงานศิลปะก็พาไปเดินเล่นช้อปปิ้งกันค่ะ มีของล่อตาล่อใจเด็กๆเยอะมาก ของกินก็มีให้เลือกซื้อกันเยอะเลย และแล้วลูกดิฉันก็โดนตกที่ร้านนี้ทั้งพี่ทั้งน้องเลย แวะซื้อไอติมนั่งคาเฟ่กันอีกนิดหน่อยก็ได้เวลากลับบ้านกัน ทริปหน้าจะไปไหนกันอีกฝากติดตามด้วยนะคะ